สวัสดีค่ะ โรซาจะพาทุกคนมาเที่ยวงานวัด ของอิตาลีนะคะ งานวัดที่นี่เขาจะจัด ตอนช่วงหน้าร้อนนะคะทุกคน ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่ง จัดครั้งหนึ่งก็ประมาณ ห้าวันหกวันอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมีลานดนตรี มีนักร้องมาร้องเพลง แล้วก็มีลานให้ผู้คนไปเต้นรำนะคะ แล้วก็มีอาหารให้ทานค่ะ ผู้คนก็จะออกมาทานอาหารกันนอกบ้าน อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีซุ้มสำหรับ ถ้าฝนตกก็หลบข้างในฝนได้นะคะ ก็จะมีทั้งข้างนอกข้างในค่ะ ที่เรากำลังจะเดินไปนี่เราจะพาเดินไปดู จะเรียกว่าสอยดาวก็ได้นะคะทุกคน บ้านเราก็เรียกสอยดาวเนาะ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ แต่ก่อนไปเดี๋ยวเราจะพามาชิม อาหารทะเลทอดกันก่อนนะคะ เราก็จะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีข้าวต้ม อันนี้คือข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มหมู ใส่ชีส นี่เลยจ้ะ อาหารทะเลทอดรวมที่นี่อร่อยมากค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอศกรีมนะคะทุกคน ของหวานเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ ไอศกรีมนี่ก็มีหลากหลายรสให้เลือกนะคะ ดูค่ะ ว่าครีมเขาน่ากินแค่ไหนเยิ้มแค่ไหน อืม เห็นแล้ว อดใจแทบไม่ไหวค่ะ เขาก็มีนอตโชเล่ด้วย กรอบๆนะคะ กรอบๆแล้วก็ครีมคาราเมล หวานๆค่ะทุกคน ใครจะอดใจไหวเนาะ นี่เลยค่ะ เราก็พามาชมสอยดาวค่ะ สอยดาว เขาก็จะติดหมายเลขไว้นะคะ เวลาเราไปซื้อหมายเลขแล้วเขาก็จะให้จับฉลาก เสร็จแล้วเราก็จะพามาที่โบสถ์ค่ะ พามาชม โบสถ์เล็กๆ โบสถ์เก่าแก่ของหมู่บ้านนะคะทุกคน แต่ว่ามีมนต์ขลังมากเลย สวยงาม โรซาก็เป็นคริสเตียนนะคะ เปลี่ยนมาได้ตั้งแต่ปีศูนย์ห้า ก็เป็นคริสเตียนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ชอบไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาในโบสถ์นะคะ เขาก็จะมีให้จุดเทียน แต่ก่อนจุดเทียนเขาก็จะมีข้างล่างใต้ฐานเทียนนี่เขาก็จะมีที่ให้ใส่เหรียญ แล้วแต่เราจะบริจาคนะคะ ปกติเขาก็จะบริจาคกันแล้วแต่ศรัทธา แล้วก็จุดไปหนึ่ง หนึ่งเทียนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ จะพยายามหาสิ่งแปลกๆ สิ่งไหนที่คิดว่าไม่เคยเห็นเราก็จะหามาให้ชมนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ